ในช่วงเวลาดีๆในสิ่งที่เรามีกัน จะยังเป็นความรู้ของทุกวันที่ยังคงชัดเจนในใจ คุณที่คอยประคอง ที่กอดฉันไว้ ที่กุมมือฉันเดินไป ในหัวใจของเธอ ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาที นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มีอยู่ตรงนี้ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่เคียงข้างกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความรักเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ มีเพียงคำลำลา อยากให้เธอได้ฟัง ให้เธอได้รู้เช่นกัน ว่าฉันน่ารักเธอ ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาที นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนมาจนวันนี้ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มีอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย แม่ฟังอยู่นะ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำความงดงามที่มีอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่เคียงข้างกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความรั เหลือเกิน จะยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ แม่ท่อนสุดท้ายแล้วนะ จะเจอเป็นความสวยงามของฉัน เสมอ เพลงนี้หนูร้องให้แม่นะ แม่ฟังทั้งคืนได้เลยนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงโปรดคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับและในวาระสุดท้ายนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อการจากไป ของคุณแม่งามทิพย์ฉัตรบริรักษ์ กระผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้โปรดลุกขึ้นยืนสำรวมจิตไว้อาลัยเป็นวาระสุดท้ายขอเรียนเชิญครับ